สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ นี่ก็ก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปแล้วครับวันนี้ครับ เพื่อพัฒนาวงการ เลี้ยงหนูนาครับผม หนูนาหนูพุกนะครับ นะครับ นี่เราสั่ง แผ่นเหล็กแผ่นอะไรนะครับนะครับผม ให้มาเริ่มเลยครับโอ้โห เราเริ่มเลย ทั้งเหล็กทั้งหลังคานะครับ นะครับ มันลงไว้ครับนะครับ ไม่ ต้องชีตครับ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับวันนี้ครับนะครับ ให้พี่สาวไปดูนู่นเอาไปลงไว้นู่นก่อนครับลงไว้นู่นก่อน ลงเรียงไว้ก่อนครับจำแสบครับ จะทำเป็นจุดรับซื้อ อ่าแล้วก็ จุดซื้อหนูเนื้อนะครับนะครับ ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะครับแล้วก็ ทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับนะครับ แบบครบวงจรนะครับนะครับใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายนะครับและภาคเหนือด้วยนะครับตามผมนะครับนะครับผม ต้องช่วยเหลือคน ให้มีรายดงรายได้นะครับซื้อพ่อแม่พันธุ์ไป ซื้อเสร็จแล้วก็เอามาขายคืนที่ฟาร์มได้นะครับ มีเท่าไหร่คนมาได้หมดนะครับผม นะครับ เพียบเลยครับนะครับเหล็กครับ ใช้เป็นเมทัลชีตแบบ อ่ามี หุ้มฉนวนกันความร้อนนะครับนะผม สั่งไปไม่รู้ถูกหรือเปล่าให้พี่สาวไปสั่ง <laughs> ของผมก็คำนวณเหล็กคำนวณขนาด ตารางเมตรตารางอะไรไปให้นะครับ ให้พี่สาว ไปสั่งมาให้นะครับแรกก็นึกว่าไม่กี่บาทนะครับ <laughs> หมดไปสองหมื่นเกือบสามหมื่นครับแค่แค่หลังคากับเหล็กนะครับนะครับ ยังยังไม่รวมช่างนะครับเนี่ยสามหมื่นแล้วเนี่ยนะครับผม นะครับอย่างเช่นถ้าเอาเงินสามหมื่นให้ผมไปซื้อ อ่า สูตรอาหารเนี่ยผมเอามาพัฒนาฟาร์มผมดีกว่าครับผม อาหารยังไงมันก็ กินก็โตเหมือนกันหมดครับหนูครับนะครับจะไม่มีโตหนักถึงสามกิโลหรอกครับ ก็เอาเอามาพัฒนามาเอามาซื้อหนูเลี้ยงดีกว่าครับผมจะได้เงินเนาะ อันนี้ผมไม่ได้ว่าให้ใครนะคือว่าผมพูดถึงแนวการหลักการเนาะ ว่าเออถ้ามีเงินก้อนนึงเนี่ยเราจะควร จะซื้อหนูไปเลี้ยงหรือว่าเราจะซื้อสูตรอาหารนะครับเนาะ นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับและขอให้เป็นกำลังใจ ฟาร์มหนูยักษ์เชียงรายนะครับนะครับ สั่ง สั่งไปเมื่อวานครับวันนี้เขามาส่งให้นะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะให้ช่าง ได้ลงมือทำนะครับเพราะว่าผมออกแบบ ออกแบบอ่าแปลนออกแบบอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็ รอทำครับรอให้ช่างเสนอราคามาอยู่นะครับว่า ราคาได้ไหมยังไงยังไงคิดยังไงเลยครับ นะครับ ก็กำลัง เร่งผลิตแล้วก็ เร่งพัฒนาวงการหนูให้ ดียิ่งขึ้นนะครับผมนะครับ จะได้ ขายหนูก็ได้กันด้วยได้ดีเยอะๆนะครับเรา นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้กันครับสวัสดีครับ